กระป้อมกระป้อมกระป้อม อ๋อ อ๋อ เออมันกว้างอย่างนี้นะแม่เนาะ เซ็กซี่นะแม่ เออกว้างกว้างโอเคเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมในคนคุมงาน เออ อันนี้คือแดดช่วงบ่ายมันจะโดนนั่งนี่ใช่ไหม
แล้วก็ทำรังอีก
อ๋อมันมันจะไม่โดนใช่ไหม เออน่าจะเย็นดีแหละ
แจ่มจันทร์เมืองพิจิตรไหม
แจ่มจันทร์เมืองโคราชแล้วเนาะ
โอเค
คิดอะไร
จักรไอจักรวาย
เดี๋ยวมาใหม่ก็แป๊บแป๊บเอา
โอเค ปุ๊บปั๊บชัวร์
จ้า